ขณะที่ในมุมของนักกฎหมายนะครับการเสียชีวิตของผู้ที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีนั้นเขามองว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะครับคุณผู้ชมและก็สะเทือนต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมากกว่าที่หลายๆคนอาจจะคิดถึงนะครับและกรณีนี้ก็ได้พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่ามาตรการทางกฎหมายที่รุนแรงนั้นไม่ใช่ทางออกและจริงๆแล้วยังมีมาตรการทางกฎหมายจากเบาไปหาหนักที่จะสามารถนำมาบังคับใช้ได้นะครับซึ่งเป็นทางเลือกที่พอจะมีอยู่และสามารถเป็นไปได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นความเห็นจากอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับกล่าวถึงกรณีการเสียชีวิตของคุณบุ้งว่ามาตรการทางกฎหมายที่ผ่านมาที่ใช้กับกลุ่มที่มีความคิดพูดหรือว่าแสดงออกทางการเมืองในประเด็น 112 นั้นมีการใช้มาตรการทางกฎหมายที่รุนแรงเกินไปไม่สมสัดส่วนในความผิดตามหลักการสากลส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมไทยครับ
ตัวความผิดแบบเนี้ยซึ่งไม่ได้มีการจับอาวุธใช่ไหมครับไม่ได้มีการฆ่าทำร้ายผู้อื่น มันเป็นเรื่องของการแสดงออกแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันนำมาสู่การไม่ให้ประกันตัวแบบยาวๆได้ยังไงนะครับแล้วก็นำไปสู่ การอดอาหารประท้วงนะครับแล้วก็นำไปสู่ความตายได้ยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ค่อยได้นะครับในทางนิติศาสตร์แบบสากลเนาะไอ้ความผิดทั้งหลายที่เป็นความผิดเป็นฐานความผิดที่ไว้ คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับหรือสถาบันหลักของชาติเนี่ยมันก็ยังมีความจำเป็นโดยส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ระบบกฎหมายที่เป็นอยู่เนี่ยตอนนี้แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่ได้สัดส่วนนะครับแล้วมันก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเห็นแล้วล่ะว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมถามว่าที่เราทำแบบนี้แล้วก็มีคนตายก็คนอยากคิดว่าก็ปล่อยมันไปเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยถามว่า มันได้ผลอย่างนั้นจริงๆหรือนะครับถ้าเราถามเนาะนะมันช่วยปกป้องสถาบันหลักของชาติจริงๆไหมหรือว่ามันจุดประเด็น ให้ คนอีกหลายๆกลุ่มในสังคมเนี่ยตั้งคำถามมากขึ้นไปอีกมันจุดประเด็นให้ต่างชาติเขียนข่าววิพากษ์วิจารณ์ นะครับซึ่งสร้างความ มีว่าความไม่เชื่อมั่นนะครับในกระบวนการยุติธรรมไทยในภาพรวมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเลยมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผลที่ได้รับ มันเกินไปไกลกว่าสิ่งที่เราต้องการอยากจะเห็นเราเลยจำเป็นต้องกลับมาคิดว่ามาตรการทางกฎหมายการลงโทษต่างๆที่จะใช้เนี่ย มันยังมีมาตรการอื่นไหมที่มันเหมาะสมกว่านี้และได้สัดส่วนกว่านี้
นอกจากนี้นะครับอาจารย์ก็ยังสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเวลานี้คนทำงานในกระบวนการยุติธรรมก็น่าเห็นใจอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะเชื่อว่าทำไปตามหน้าที่แต่ว่ามาตรการที่กฎหมายเปิดช่องเอาไว้เป็นมาตรการที่หนักหากเป็นไปได้ก็ควรที่จะมีการปรับปรุงและก็เปิดโอกาสนะครับให้คนทำงานนั้นสามารถที่จะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักได้แล้วก็ทำให้สบายใจมากยิ่งขึ้นในการใช้ดุลยพินิจนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆคนที่เราได้รายงานมาก็เป็นเยาวชนนะครับที่หลายคนก็ มีจุดยืนทางการเมืองและหลายคนก็มีอนาคตสามารถที่จะเป็นกำลังหลักที่จะสามารถพัฒนาตัวเองพัฒนาประเทศได้นะครับลองไปฟังเสียงของอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นใจศาล หรือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันก็คือ option ที่กฎหมายให้ หมายความว่าในกรณีส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้อำนาจตามกฎหมายใช้ดุลพินิจตามกฎหมายนั่นแหละที่เขียนอยู่ นะครับ ถ้า กฎหมายเนี่ยมันมีการถูกรีวิวถูกปรับเพื่อให้ผู้พิพากษาเนี่ยนะครับรู้สึกสบายใจมากขึ้นในการใช้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะดีกว่านะครับคือตอนนี้เนี่ยทุกอย่างแนวปฏิบัติหรือว่าวิธีการใช้เนี่ยตอนนี้มันไปในทางเดียวกันเลยคือต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างรุนแรงใช่ไหมครับแต่ผมก็ยืนยันว่าในระบบกฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันมีหลาย option มี option อื่นๆอีกนะครับจากเบาไปหาหนักนะครับมันจำเป็นจะต้องใช้มาตรการหนักที่สุดเลยหรือนะมันมีมาตรการอื่นๆไหมที่สามารถเลือกใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเห็นใจว่าระบบกฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้พิพากษารู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจที่จะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก
ขณะที่การพิจารณาเรื่องพรบนิรโทษกรรมอย่างที่ได้รายงานมาก่อนหน้านี้นะครับทางภาคการเมืองเองก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ครับแต่ว่ายังคงถกเถียงกันอยู่ว่าจะเอา 112 เข้ามารวมในพรบนี้ด้วยหรือไม่ครับแต่การพิจารณาในประเด็นการใช้กฎหมายจากเบาไปหาหนักอาจารย์ก็ให้ความเห็นนะครับว่ารัฐบาลนั้นสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้ทันทีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะว่ามาตรการทางกฎหมายที่รุนแรงนั้นพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ผลนั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมประเด็นนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ครับก็ได้แสดงความเสียใจกับกรณีนี้เหมือนกันพร้อมกับเรียกร้องครับให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริงถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างรอบด้านโปร่งใสรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องต้องรีบหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุสูญเสียที่กระทบต่อสิทธิในชีวิตและร่างกายแบบนี้อีกครับซึ่งไม่เป็นผลดีกับใครทั้งสิ้นรวมทั้งยังส่งผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศโดยเฉพาะด้านสิทธิมนุษยชนด้วยครับ ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเสียชีวิตของคุณบุ้งครับโดยระบุว่าไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสียขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของคุณบุ้งมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมได้และได้สั่งการให้กระทรวงยุติธรรมนั้นได้ไปสืบสวนและสอบสวนในแง่ของรายละเอียดการเสียชีวิตให้นำผลชันสูตรตามนิติวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ด้วยโดยวันนี้กรมราชทัณฑ์เองได้แถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการครับ ส่วนการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวเยาวชนที่ถูกคุมขังจากคดีทางการเมืองหรือว่าควรได้รับสิทธิการประกันตัวหรือไม่นั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้ระบุว่าเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ยินเสียงเรียกร้องและน่าจะนำมาพูดคุยและพิจารณาในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับ ส่วนที่มีการทวงถามนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เคยหาเสียงว่าจะปล่อยตัวนักโทษคดี 112 ตอนนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วหรือยังนั้นนายกรัฐมนตรีก็กล่าวเพียงสั้นๆนะครับว่ายังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการตรงประเด็นในวันนี้นะครับเราพยายามจะรวบรวมครับหลากหลายความคิดเห็นครับนอกเหนือจากสาเหตุการเสียชีวิตของคุณบุ้งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นของคนรอบตัวนะครับความคิดเห็นของทนายความหรือว่าความคิดเห็นของผู้คนต่างๆในสังคมที่จะมองจุดรวมมองจุดยืนไปร่วมกันมองข้ามในเรื่องของจุดยืนทางการเมืองนะครับก็คือการปรับปรุงการพัฒนากฎหมายให้มีความเท่าเทียมมากยิ่งขึ้นนะครับ